ว่า
โควิดสองเข็มแล้ว
บ้านตาอีกแล้วเดี๋ยวถามว่า ขนมจีบไม่อร่อย
ไม่ถามได้แต่ไม่รู้เรื่องหรอก
ถ่ายภาพนิ่งอะไรก็เราจะเรากำลังจะไปไหนนะน้องปราด
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะอยู่โน่นอ่ะ เราจะไปไหนกันลูกพ่อถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอไปไหนคะ
เราจะไปไหน
เราไปอ่าบ้านตาเหิน
เราจะไปทำอะไรครับ
ที่ไหนคะ ที่ไหนลูก
สระบุรีนะฮะ
ไอ้นู่นก็มองหน้าไปหารถอยู่ได้
เราจะไปเรียนการทำขนมจีบใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ฟังแม่มันมันร้อน
ใช่
โอเค
แม่ไม่สงสารมันแล้วไงกว่าจะถึงไม่
เอาละครับเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ ครับ
หลับแล้วหลับ
โอเคครับเอา
หลับ
stop
เดี๋ยวเราคนนู้นกัน
หลับไปแล้ว
ถ่ายสามปอเลยสามปอ ขนมจีบสามปอ
น้องดีตามเบอร์
เออขนมจีบสามปอ นี่นะครับ
ให้น้องหลับ แกน้องไปไว้ข้างกลางข้างใต้ให้ยายอุ้ม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีผมดรชาลอและครอบครัวพี่น้องสามปอนะครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับน้องปราด
ไป
ไปนะฮะ
สระบุรีครับ
ไปทำอะไรครับที่สระบุรีครับ
ไปทำขนมจีบเอามาขายครับ
ครับเพราะ คุณแม่และครอบครัวนะครับเราก็จะเดินทางไปที่สระบุรีนะครับเพื่อไปเรียนทำขนมจีบ
แต่ว่าน้องปัดบอกว่าขนมจีบเหมือนขี้เลย
นะครับ เฮ้ ขนมจีบเด็กมันขี้นะคุณแม่ก็เริ่มต้นนะครับละเลนะครับเอาเอ่อเขาเรียกหมูหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งนะครับมาใส่ถาดแล้วก็นวดเข้าไปเติมน้ำมันงา นะครับ
เขาก็ เขาก็นวดนวด
นวดคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำมันงานะครับแล้วก็ระหว่างนั้นนะครับ ก็มีการเตรียม เรียกว่าเกี๊ยว นะครับเพื่อห่อ
เกี่ยว
เพื่อห่อและแต่งทำไมต้องหั่นนะครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ย
ก็เพราะว่าเอาไว้ห่อขนมจีบเนี่ยครับ
ครับมันจะได้ห่อและสวยงาม นะฮะ อ่ะแล้วต่อมานะครับอะไรต่อครับ
แล้วเราก็ไป
นะฮะคุณแม่ก็ปรุงต่อนะครับก็เติมแครอทนะครับเติมพริกไทยเติม
ดูแม่
หอมซอยนะครับใน ต้นหอมแล้วก็ปรุงรสนะครับเพื่อให้ หมูเด้งหรือขนมจีบนะครับมันจะได้นัวมันจะได้แซ่บนะฮะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องนวดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหมือน
อ๋อนะฮะแล้วไงฮะฝีมือคุณแม่เป็นไงบ้างฮะ
ก็คือเขาขยนขยนไปเรื่อยๆ
ครับคุณแม่ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับคลุกเคล้านะครับเพื่อให้ อ่าเนี่ยเห็นไหมเข้ากันได้ดีแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พอหลังจากที่นั่นแหละครับก็จะมีการเตรียมเรียกว่าห่อขนมจีบ นะครับนี่คือเทคนิคของการห่อขนมจีบนะครับซึ่งทางด้านของคุณย่านะก็แนะนำคุณยายนะครับว่าแนะนำให้เรานั้น ห่อกันนะครับคุณแม่ แล้วก็มีใครบ้างฮะในนี้
ก็มีน้ำผึ้งด้วยครับ
น้องปลื้มมีป้าติ๋ม นะฮะแล้วก็มีหลายท่านก็มาฝึกกันห่อขนมจีบใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ พ่อสังเกตดูว่า ในช่วงของการห่อขนมจีบนี้นะฮะ เอ่อ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่มือใหม่นะครับห่อกันแล้วนี่ครับเป็นไงฮะ
อร่อยมาก
โอ้โหเริ่มห่อเข้าทางแล้วครับกับ ได้เต็มกระทะแล้วนี่เอาไปนึ่งร้อนๆนะครับเตรียมตัวนึ่งนะครับเป็นไงน่ากินไหมครับ
ทำไมถึงเป็นนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามันจะได้มันจะได้เหมือนเหมือนขยุสุก
สุก ใช่มันจะได้สุกนะครับถ้าไม่นึ่งมันจะกินได้ไหม
สุก แล้วมันจะ ไม่ได้เพราะว่ามันดิบอยู่
ใช่ ต้องเอาไปนึ่งนะฮะนึ่งนี่ครับโอ้โหไปครับนี่ควันจับเลยนะครับนี่ก็เสร็จแล้วคุณแม่หน้าบานมากนะ
โอ้โห
หน้าเด้งเหมือนขนมจีบไหม
เหมือนหมูเด้ง
<laughs> หมูเด้งหน้าแม่เหมือนหมูเด้งเลยเหรอโอ้โห
ใช่ แล้วขนม ก็
เป็นไงฮะ
ขนมเหมือนในหนังเลย
น่าทานมากลองปัดดูที่แค่คุณพ่อเห็นแล้วคุณพ่อนะโอ้ยนะฮะ นะน้ำปัดกินวันละสามสิบลูกใช่ไหม
ใช
โอ้โหต้องเปลี่ยนชื่อใหม่มาแล้วฮะ
่
หลังจากที่เราเรียนเรื่องของการทำขนมจีบเสร็จแล้วเราต้องมาเรียนเรื่องของการทำน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ที่เห็นอยู่นะครับทางด้านของคุณแม่และก็ทีมงานก็มีการนะฮะเรียนรู้การทำสูตรน้ำจิ้มด้วยเพราะว่าขนมจีบเนี่ยถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยนั้น ไม่น่าทานใช่ไหม
ก็ มันก็ไม่อร่อย
ใช่ไม่อร่อยนะ
แล้ว ถ้าเดี๋ยวถ้าไม่อร่อยแล้วก็ไปซื้อทำใหม่
เออ เอ่อป้าติ๋มนะฮะก็มาสอนคุณแม่ทำนะครับน้ำ จิ้มนะครับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนะที่แฟลนเลยนะครับเนี่ยเริ่มคนแล้วครับมีอัตราส่วนนะครับมี
คนคนทำไมถึงต้อง
หลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่า เขาชมนะนะว่าน้ำจิ้มของเอ่อขนมจีบสามปอนั้นอร่อยมากนะฮะ อร่อยจริงๆครับ